ทั้งเก่าและทั้งสึกนะครับเพื่อนทั้งเก่าและก็ทั้งสึกนะครับเหรียญละเจ็ดบาทนะครับสำหรับเหรียญห้าสิบสตางค์แบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆสำหรับเหรียญห้าสิบสตางค์แบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับถ้าสนใจเหรียญแบบนี้นะครับสั่งตีกันเข้ามาได้เลยใต้คลิปนี้เลยนะครับตีขายให้เพื่อนๆนะครับเหรียญละเจ็ดบาทเท่านั้นเองนะครับแต่นี่ครับปัญหาพอเพื่อนๆสั่งมาเหรียญเดียวเนี่ยครับปัญหาแล้วก็เรื่องใหญ่เกิดขึ้นแล้วล่ะครับเพราะเหรียญนี้นะครับเจ็ดบาทจริงนะครับตีอยากจะขายให้เพื่อนๆนะครับครั้งละหนึ่งร้อยเหรียญนะครับถ้าเพื่อนๆสั่งมาหนึ่งร้อยเหรียญก็คือเจ็ดร้อยบาทถูกต้องไหมล่ะครับแต่นะครับชิ้นนี้นะครับปัญหาเกิดขึ้นแล้วเพราะว่านะครับคุณนะครับ ปะ ปะนิ ปะนิธินะครับคุณปะนิธินะครับอยู่บางละมุงนะครับชลบุรีนะครับสั่งกันเข้ามาแค่เหรียญเดียวนะครับสั่งมาเหรียญเดียวแต่ขอเก็บเงินปลายทางเกิดอะไรขึ้นนะครับเกิดอะไรขึ้นอ่าเกิดค่าขนส่งครับค่าขนส่งปลายทางนะครับสั่งมากสั่งน้อยติดคิดร้อยเดียวนะครับสำหรับลูกค้าเก็บเงินปลายทางนะครับเพราะฉะนั้นสินค้าชิ้นนี้นะครับเมื่อไปถึงมือบ้านเพื่อนนะครับก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยกับเจ็ดบาทนะครับหนึ่งร้อยกับเจ็ดบาทนะครับส่วนถ้าเพื่อนๆโอนนะครับค่าจัดส่งก็จะอยู่ที่ห้าสิบเก้าบาทนะครับเพราะฉะนั้นเป็นไปได้แต่อยากให้เพื่อนๆสั่งทีละสิบเหรียญหรือร้อยเหรียญนะครับสิบเหรียญนะครับหรือร้อยเหรียญนะครับแต่นะครับลูกค้าสั่งมาเหรียญเดียวติดก็เต็มใจนะครับเพราะลูกค้าบอกว่าต้องการเหรียญเดียวจริงๆคุณปณิธินะครับจากนะครับอ๋อชลบุรีครับสั่งมาดังนี้ดังนี้นะครับเพราะฉะนั้นขอจัดส่งก่อนเลยนะครับ ขั้นที่หนึ่งนะครับสีก็จะใส่นะครับ อืม ซองแดงแบบนี้นะครับอยากให้สั่งเยอะๆนะครับอยากให้สั่งทีสักสิบเหรียญก็ยังดีนะครับสิบเหรียญก็ยังดีหรือนะครับอ่านี่ครับใส่ไปแล้วนะครับหนึ่งเหรียญนะครับเจ็ดบาทเนี้ยเหรียญเจ็ดบาทจริงๆนะครับเพื่อนๆอ่าเจ็ดบาทจริงๆค่าส่งร้อยหนึ่งจริงๆนะครับถ้าสั่งเพื่อนจะสั่งเป็นร้อยเหรียญพันเหรียญก็คิดค่าส่งแค่ร้อยเดียวนะครับนี่นะครับตอนนี้ก็คือบรรจุไปแล้วนะครับเจ็ดบาทค่าส่งหนึ่งร้อยเป็นร้อยเจ็ดบาทนะครับ เพื่อนๆยินดีสั่งตีก็ยินดีส่งนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับเพื่อนๆอ่าปิดสกอตเทปกันแบบนี้เลยนะครับ ปึ๊บ อ่าเรียบร้อยนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็จะติดใบคอนนะครับพร้อมเดินทางแล้วนะครับ โอเค เรียบร้อยครับปิดใบคอนก็ถือสำเร็จแล้วนะครับ ครับ พร้อมเดินทางนะครับขอบพระคุณมากๆครับ